เจ้า MUI คืออะไรแล้วก็ใช้งานยังไง เดี๋ยววันนี้เราไปหาคำตอบกันครับ
BorntoDev.
สวัสดีทุกคนอีกรอบนึงด้วยนะครับพบกับผม New borntodev อีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปรู้จักกับเจ้า MUI กันครับหรือว่า Material ยู ไอ นั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าเจ้า MUI เนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับคนที่เขียน React แล้วก็อยากจะทำแบบ Front End แบบเร็วๆ เพราะเจ้า MUI นะครับเป็น library ที่มี component อยู่แล้วนะครับแล้วก็รอให้เรา install แล้วก็เอาไปเรียกใช้นั่นเอง ซึ่งถ้ามาดูที่เว็บไซต์ของเขาเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามีหลายเจ้าที่ใช้เจ้า MUI เนาะไม่ว่าจะเป็น Spotify Amazon NASA Netflix Unity หรือ Shutterstock ก็คงมีอีกหลายเว็บแล้วเนาะที่ใช้ ซึ่งข้อดีนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะไม่ต้องเสียเวลาสร้าง component ที่มันแบบต้องแต่งเยอะๆนะครับหรือว่าถ้าเราพอใจกับ Design System ของ MUI เนี่ยเราก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนั่นเอง ซึ่งในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะบอกปลายทางกันก่อนเลย ก็คือการสร้างหน้า Register เดี๋ยวเราจะลองดูกันนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับแล้วก็สร้างยังไงทำยังไงได้บ้างเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าครับโอเคครับขั้นตอนแรกอย่างที่รู้กันก็คือเราต้อง build project หรือ create project ก่อนเนาะแต่ว่าอันนี้ผมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ยังใช้ ซี อาร์ เอ อยู่หรือว่าเจ้าตัว create React App ซึ่งใครที่ใช้เจ้า ซี อาร์ เอ เนี่ยผมอยากจะแนะนำเจ้าตัวนี้ Vite นะครับออกเสียงว่า Vite ถามว่าเจ้าตัวนี้คืออะไร เจ้าตัวนี้เนี่ยเหมือนเป็น tool ตัวหนึ่งที่ช่วยให้เรา build project ของเราได้เร็วขึ้นแบบมาก ๆ เลยอ่าบางคนอาจจะงงนะครับ เดี๋ยวผมข้ามไปตอน install เลยดีกว่าว่ามันทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า get start ตรงนี้เขาก็จะบอกนะครับว่าเนี่ย Vite pronounce ว่า Vite อ่ะลองกดฟังดูก็ได้ Vite เหมือนเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ ทีนี้เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างมาสร้าง Vite project กัน อันนี้ใครสะดวกใช้อะไรก็ตามนั้นนะครับ ผมขอใช้เป็น npm แล้วกันนะครับ npm create vite at latest โอเค ผม copy มา เสร็จแล้วก็เข้าไปใน terminal ถ้าเป็น Windows ก็คงจะเป็น PowerShell นะครับ ก็ enter ครับปุ๊บ project name เราจะทำ MUI ใช่ไหมเป็น vite ขีด MUI แล้วกัน enter ทีนี้เขาจะให้เลือกว่าเราจะใช้ framework อะไรในการ dev ก็มีให้เลือกเยอะเลย Vanilla Vue React React Lit Svelte แล้วก็มี Others นะครับ ผมเลือกเป็น React เพราะว่าเราจะใช้ MUI เนาะ ก็กดครับ ทีนี้เขาให้เลือกระหว่าง typescript หรือ JavaScript นะวันนี้ผมเอา typescript เลยแล้วกัน ส่วน เอส ดับเบิลยู ซี เนี่ยข้ามไปก่อนนะครับ อ่า typescript ครับ ใช่แล้วเหรอ เร็วมาก ยังไม่ทันกระพริบตาเลย cd vite MUI npm install npm i ก็ได้ โอเค รอแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ npm run dev เสร็จแล้วใช้เวลารันแค่ สามร้อยสามสิบห้า millisecond เร็วมากนะครับ อ่าเราก็ไปที่เจ้าตัว path ของเขาเลยที่เซตให้เราแล้วบน local นะครับ มาแล้วอ่าลองกดดูกดได้นะครับ ทีนี้ผมจะปิดมันไปก่อน Ctrl C นะครับ เปิดด้วย วี เอส Code ครับ โค้ดจุดมาเลย เดี๋ยวผมจะย้ายจากการรันใน Terminal แยกเมื่อกี้มารันใน Terminal ของ วี เอส Code run dev นะครับ โอเคมาแล้ว อ่ามาแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะสร้างขึ้นมาอีก terminal หนึ่งใน วี เอส Code นี่แหละ กดบวกไปครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่จะทำต่อไปก็คือเราจะใช้ MUI ใช่ไหม ดังนั้นเราจะต้อง install package ของ MUI เข้ามาในโปรเจกต์ของเรานะครับ วิธีการก็คือมาที่หน้า installation ของ MUI เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงจะเห็นตรงนี้มีคำสั่ง npm รอไว้แล้ว ก็คือ npm install แล้วก็มี package ของเขาที่ใส่มาให้เราก็ copy มาเลยนะครับ ผมใช้ npm อยู่แล้ว copy มาปุ๊บผมก็วาง แล้วก็ enter ไปเลยนะครับอ่า install เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลบส่วนที่ไม่ใช้ทิ้งก่อนแล้วกัน ก็คือเดี๋ยวตรงเนี้ยผมจะลบทิ้งออกหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยว ซี เอส เอส ตรงนี้ผมจะลบมันทิ้งก่อนละกันนะครับ แล้วก็ให้ margin ตรงนี้เป็นศูนย์แล้วก็ไฟล์นี้ไม่เป็นไรลบทิ้งไปเลย นี่ทำรอไว้นะครับ โอเค มาแล้ว background ยังติดอยู่ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้ใช้ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง import เจ้าตัว package เนี่ยที่เราได้ทำการ install เมื่อกี้นะครับ ลองมาใช้ดูว่าใช้ได้หรือยัง เริ่มจาก import อันนี้ลองทำตามเลยก็ได้นะครับ ผมจะ import เจ้า button มาจากนี่มันขึ้นให้ MUI material นะครับ ทีนี้ก็เอามาใส่เหมือนเรียก component ปกติเลยครับ button ใส่ชื่อให้มันหน่อย ชื่อว่า button แล้วกัน อ่า ก็เห็นแล้วว่ามาแล้วตรงนี้ button นะครับไหนลองจิ้มจิ้มมี transition animation ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้น่ารักมากนะครับ โอเค ทีนี้ก็ proof แล้วว่า MUI เนี่ยของเรามันติดแล้วนะครับ อ่า เสร็จแล้วทีนี้เราก็ลบเจ้าตรงนี้ออกไปก่อนได้เลยนะครับ ไม่เป็นไร ทีนี้ก็เป็น step ปกติของ React เดี๋ยวผมจะสร้าง component ขึ้นมาก่อนนะครับ ตรงนี้คลิกขวาแล้วก็ new folder ผมตั้งชื่อว่า components ในนี้ผมก็ทำการสร้าง component ที่ชื่อว่า headers dot tsx นะครับ ก็คือ typescript เนาะ ทีนี้ก็มาสร้างฟังก์ชัน component ปกติ tsrfc tab อันนี้ผมทำการลง extension เอาไว้ อ่าลอง search ว่า React ก็ได้ครับ มันจะขึ้นมาอันแรกเลยก็คือเจ้าตัวนี้แหละ อี เอส เซเว่น บวก React Redux React Native Snippets ก็จะพิมพ์แบบเมื่อกี้ได้ ลบบรรทัดเมื่อกี้ออกไป แล้วก็อันนี้ อ่าเราสร้าง component เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็กลับมาที่ index ของเรา หรือว่า app dot typescript ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลอง import component เมื่อกี้มาก่อนนะครับ import header จาก component header นะครับ ไม่มีปีกกา ทีนี้อ่าลอง import มาปึ๊บไปดูกัน อ่ามาแล้วนะครับ header อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้เป็น React พื้นฐานนะครับ แต่ว่าที่เราจะใช้กันเนี่ยก็คือเจ้าตัว MUI ใช่ไหมเมื่อกี้เรามี import ตรงนี้ import button ใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนไป เดี๋ยวเราจะมาใช้ในนี้แทนนะครับ ก่อนจะไป step ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มาดูเจ้าตัว doc ของ MUI เขาก่อนนะครับ ว่ามีอะไรให้ใช้กันบ้าง ก็มาที่ถัดจากเมื่อกี้เลยทางซ้ายมือเนี่ยกด component ลงมา แล้วก็ดูว่าเขามีอะไรให้ใช้บ้าง อย่างตรงนี้ button ก็จะเหมือนอันที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้นะครับวิธีการใช้อาจจะมีการใส่ property หรือว่าใส่ prop ให้กับเจ้าตัว component ต่างๆ ที่เราได้สร้างขึ้นมาด้วย อาจจะมี variant text variant content ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองกัน แล้วก็จะมีตัวอื่นๆ button group มี checkbox มีนู่นนี่นั่นเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งจริงๆ ก็น่าจะครบทุกอันที่เราสามารถใช้บนเว็บในฐานะ front end ได้เลยแหละ ซึ่งในวันนี้ก็ใช้ไม่เยอะสำหรับการสร้าง header แล้วก็สร้าง modal ในการทำ register form อืมเนี่ยเราจะใช้จนถึง modal อันนี้ พอเพื่อนๆเข้ามาดูตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะอาจจะเห็นภาพว่าเอ้ยอยากจะหยิบอะไรออกไปใช้นะครับผมก็ได้เลย ซึ่งในวันนี้ header ที่ผมบอกเนี่ยผมจะลองขึ้นจากดีไซน์ในหัวแบบคร่าวๆเลยนะครับผมแบบว่าไม่ได้มีดีไซน์มาเหมือนคลิปก่อนหน้าเนาะถ้าให้ดีนะครับก็ควรจะวาง wireframe ไว้ก่อนก็จะดีมากงั้นเริ่มเลยดีกว่านะครับ component ที่ผมจะใช้ของเจ้าตัว MUI เนี่ยก็มีประมาณนี้เลยครับ อันนี้ผมไปดูมาแล้วว่าน่าจะใช้ประมาณนี้แหละ ซึ่งเรายังไม่ได้เอามา render ตรงนี้มันก็จะขึ้นเตือนเขียวๆให้เราไว้ก่อน ทีนี้ถามว่าใช้อะไรก่อนบ้าง ผมจะเริ่มจากทำ grid container ก่อน ทีนี้สิ่งที่ผมจะใส่ก็คือเจ้าตัว sx แล้วก็ align item center ถามว่า sx เนี่ยคืออะไร sx ก็คือเหมือนเป็น inline style นั่นแหละ แต่ว่าถ้าอยากจะเข้าใจมันจริงๆเนี่ยก็คือมันเป็น prop ที่ MUI เนี่ยมีให้ ซึ่งประโยชน์ของมันเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ อย่างกรณีนี้ในตัวอย่างของ doc ของเขา เขาสร้างธีมเอาไว้ แล้วก็มีการ create theme มีการสร้าง palette สีเอาไว้ แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็น background ที่มี key ที่ชื่อว่า paper เนี่ยให้สีเป็น เอฟ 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 หรือว่าสีขาว เรามาดูตัวอย่างการใช้ตรงข้างล่างตรงนี้ครับ sx เหมือนกันเลย bg color แต่สีนะครับให้เป็น background paper ก็จะได้รู้ไว้เลยสมมติว่าเราสร้างธีมเอาไว้ที่ไฟล์อื่นของโปรเจกต์ typescript ของเราเนี่ยก็สามารถดึงสีไปใช้ได้เลยที่ไม่ต้องมานั่งจำว่าเอ๊ะโค้ดสีของมันคือสีอะไร แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยผมใช้แค่ให้มัน align item center ก็พอ ก็อย่างที่บอกมันคือ inline style เนาะก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วน tag grid เนี่ยก็คือ tag display grid นั่นเองนะครับง่ายๆไม่มีอะไรเลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองสร้าง grid อีก สอง ตัวมาใส่ไว้ สอง ตัวนี้ก่อน ซึ่งเจ้าตัว xs เนี่ยนะครับก็คือ break point ที่น้อยที่สุดของ MUI เขานะครับก็คือ extra small ศูนย์ pixel นะครับจริงๆผมก็คือแบ่งคอลัมน์นั่นแหละอันนึงสิบคอลัมน์อีกอันนึงเป็น grid สองคอลัมน์อ่ะลองมาดูผลลัพธ์นี่ก็จะเห็นได้ว่ามาแล้วเป็น หนึ่ง ตรงนี้นะครับเห็นไหมความกว้างแล้วก็ สอง ก็คือเท่ากับ สิบ กับ สอง ที่ใส่ไปอ่ะลอง inspect ดูก็ได้นะครับผมปึ๊บโอเคไอเราใส่ component ที่เป็นชื่อว่า grid ไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่เจ้าตัว React หรือว่า MUI หรือเจ้าตัว typescript เนี่ย return มาให้ก็คือเป็นก้อน div นั่นเองนะครับพอเป็น สิบ กับ สอง อย่างนี้แล้ว ผมจะให้มันสลับที่กันครับ เพราะว่าผมใส่ผิดตรง สองเนี่ยผมจะให้เป็นโลโก้ของเว็บไซต์ของเรา ซึ่งเจ้า Copilot เนี่ยก็รู้ดีขึ้นมาให้เลย โอเค มันขึ้น typography มาให้ typography คืออะไรก็คือเป็น component ของเจ้าตัว text ต่างๆอ่ะเรามาดูว่ามัน render อะไรนะครับ จะเห็นได้ว่ามันออกมาเป็น เอช สี่ เพราะว่าเราใส่ variant ตรงนี้เป็น เอช สี่ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราผมลองเปลี่ยนเป็น เอช สอง ปุ๊บอ่ะตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น เอช สอง ตาม จริง ๆ แล้วตรงนี้จะไม่ใช้ typography นะครับ เพราะว่ามันเป็นรูปใช่ไหมแต่ว่าผมใช้ตรงนี้เป็น typo เพราะแค่อยากใส่ให้ดูเฉยๆว่าโอเคเดี๋ยวผมจะใส่โลโก้ตรงนี้นะ ซึ่งตอนนี้ก็จะใส่เป็นอันเล็กๆไว้ก่อน มันจะได้ไม่ใหญ่เกินหน้าเกินตา แต่ทางด้านขวาเนี่ยผมจะให้มันเป็นปุ่ม ซึ่งจะมีอยู่สองปุ่ม ก็คือปุ่ม login กับปุ่ม register นะครับ ผมก็จะทำการให้มันขึ้นมาเลย สอง ปุ่ม แล้วก็อันนึงเนี่ยเป็น register อีกอันนึงจะเป็น login อ่ามาแล้วนะครับ ซึ่งนี้เราสามารถใส่ variant ได้เหมือนเจ้าตัว typography เมื่อกี้นะครับ อ่ะลองใส่ดูปุ๊บ ผมลองใส่ contain ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ contain อืม ถามว่าผมดูไอ้ variant contain เนี่ยมาจากไหนก็คือมาดูใน doc นั่นแหละครับ ซึ่งใน doc แล้วก็ในแต่ละ component เนี่ยก็จะมี variant แตกต่างกัน อย่างเจ้าตัว button เนี่ยก็จะมีอยู่ สาม ตัวนะก็จะมี text มี contain แล้วก็มี outline นะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนให้ดูแล้วกัน outline ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันต่างกัน เจ้าตัว outline ก็จะแบบหนึ่งนะครับ variant ก็จะแบบหนึ่งตอน hover ตอนกดก็จะแตกต่างกันเลยนะครับ แต่ว่าอย่างเคสนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะต้องสลับกัน แล้วก็ผมจะเอา register เนี่ยเอาไว้ขวา อ่าตรงนี้ผมเพิ่มโค้ดให้มันชิดขวาเฉยๆไม่มีอะไร ก็คือ display flex justify end นะครับ โอเคถัดมาผมจะเอา modal เนี่ยเข้ามาลองใส่ดูนะครับ ก็ลอง search ดูอ่าโอเคมี modal นะครับผมก็มีตัวอย่างโค้ดนะครับอ่าอะไรไม่รู้แหละแต่ผม copy มานะครับ เอามาเฉพาะ modal แล้วก็ข้างใน modal อย่างนี้เอามาวาง แต่ว่าเรายังไม่มีเจ้าตัวที่จะเอามาใส่ก็คือค่า state open หรือว่าฟังก์ชัน handle close style นู่นนี่ก็ทำการ show full source code ตรงๆมาเลย แล้วก็สไตล์มาใส่นะครับสไตล์มาแล้วโอเค ทีละอย่างนะครับ เดี๋ยวเอา handle open handle close มาก่อน อยู่ในนี้เนาะแล้วก็ทำการสร้าง state นะครับ แต่ว่า state เนี่ยผมเอาไว้ข้างบนดีกว่า ไม่ต้องเอา react use state แต่เดี๋ยวเราจะ import use state เข้ามาตรงๆเลยดีกว่านะครับ use state from React โอเค น่าจะไม่แดงแล้วนะครับ ตอนนี้มันน่าจะยังไม่ขึ้น เพราะว่ามันน่าจะยังปิดอยู่นะครับ ยังไม่มีปุ่มสั่งให้เปิด ดังนั้นผมจะสร้างปุ่มให้มันเปิดเอาไว้ที่ปุ่ม register ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ modal อันนี้เป็น modal ของการสมัครเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็เป็น on click เหมือนเดิมเลยครับ ของ React ปกติ แล้วก็เป็น handle open ทีนี้มาลอง test ดูก่อนว่ามันติดหรือยัง อ่า เหมือนจะติดแล้ว แล้วก็ text มาแล้วด้วย มันแค่เป็นสีขาว เริ่มเห็นหนทางแล้วครับเหลือสองตัวยังไม่ได้ใช้ก็คือ text field กับ form control นี่ครับผมแอบไปทำฟอร์มมาแล้ว เมื่อกี้อย่างที่บอกมี form control กับ text field ใช่ไหมผมก็ใส่นะครับ form control ครอบไปด้านนอก แล้วก็ข้างในเนี่ยใส่ text field เข้าไปนะครับ ถามว่ามัน return อะไรหรือว่า render อะไรออกมา ก็เดี๋ยวเรามาลอง inspect ดูกัน อ่ะมันอาจจะหน้าตายังไม่สวยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร ที่จะให้ดูคืออันนี้ครับปึ๊บไอ้เจ้าตัว text field เนี่ยมันก็จะทำการ generate ออกมาให้เลยทั้ง div เป็นก้อนเนี่ยแล้วก็จะได้ div ที่มันเป็นช่อง input แบบนี้ ซึ่งเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดอยากรู้วิธีการใช้เนี่ยเราก็กลับมาที่ doc นะครับ แล้วก็ลอง search text field ดูว่า เอ๊ะ มันจะใช้ค่ายังไงใส่ value ดึง value ออกไปยังไง หรือว่ามี property อะไรให้ใส่ได้บ้าง อย่างผมเนี่ยใส่ require ใช่ไหมใส่ ไอ ดี แล้วก็ label แล้วก็ variant ให้เขา ซึ่ง variant ของ text field เห็นไหมมี standard ซึ่งก็จะแตกต่างกับเจ้าตัว button เมื่อกี้ เมื่อกี้โค้ดด้านล่างผมใส่ปุ่ม register มาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอแต่งต่ออีกนิดนึงให้มันหน้าตาสวยงามกว่านี้อีกหน่อยนึงแล้วกันนะครับ
Moments later.
แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่ดีเลยของเจ้าตัว Material ยู ไอ เนี่ยก็คือเจ้าสิ่งนี้ Material Icon นะครับ คือปกติแล้วเวลาเราทำไอคอนในปุ่มต่างๆ หรือว่าแบบเราอยากจะ import มาใช้เนี่ยก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงใช่ไหมครับ แต่ว่าข้อดีของ MUI นี่เลยเขามีไอคอนที่มันเป็นของเขาอยู่แล้วให้ ซึ่งเนี่ยอย่างที่เขาบอกมีกว่า สองพัน กว่าเลยนะ ที่เป็น เอส วี จี icon ที่พร้อมใช้งาน ซึ่งวิธีใช้ก็ง่ายๆเลยครับ แล้วก็ทำการ install MUI icon material ตรงนี้ ซึ่งวิธีใช้ก็ง่ายมาก แล้วก็แค่เข้าไปตรงที่เดิมของเราเสร็จแล้วก็ npm install แล้วก็ MUI icon material ใน workspace เดิมของเราเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็กด enter รอแป๊บเดียวครับ ทีนี้ก็น่าจะพร้อมใช้งานแล้ว เดี๋ยวเราลอง import เข้ามาใช้กันดูนะครับ ทีนี้ไอคอนที่ผมอยากได้นะคือปุ่มปิดอ่ะผมลอง search ดูก่อนว่ามีหรือเปล่า มีนะครับ close ตรงนี้ เขาก็จะมีโค้ด import มาให้เลยว่าใช้ยังไง ผมก็คลิก to copy นะครับ แล้วก็เอาไปลองใส่ตรงนี้ close icon นะครับอ่ะเรา import มาอย่างนี้แล้วใช่ไหมเราก็ได้ component ของเขามาแล้วก็เอาไปใช้เลยวางมาตรงนี้เลย อ่า ตรงนี้นะครับ ผมก็เอามาใส่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการใส่ position absolute ให้มัน relate กับแม่จะได้จัดตำแหน่งของเขาได้ ก็มาลองดูปึ๊บมาแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นี่เอง แล้วก็อย่าลืมใส่ on click handle code ไว้ด้วยนะครับ จะได้ปิด modal ของเราได้ refresh ลอง test เปิดครับ พิมพ์ไปเลย อ่า นี่เดี๋ยวเห็นไหม ข้อดีมันมี transition แบบเมื่อกี้ให้ด้วย โดยที่เราไม่ต้องเขียนเองเลย อันนี้อาจจะยังไม่ได้ validate เนาะ ไม่เป็นไรครับ ปึ๊บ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 อ่าลองปิดดู น่าจะโอเคแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ได้ใช้หมดเลยเมื่อกี้ที่เรา import มา แล้วก็สุดท้ายนะครับ เมื่อกี้ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ container อ่าอย่าลืม import ก่อนนะครับ import container จาก MUI นะครับ แล้วผมก็เอา header เนี่ยยัดเข้าไปในนี้ max width แอล จี โอเค ก็น่าจะได้แล้วประมาณนี้ มันชิดขอบบนไปหน่อย แล้วก็ผมรู้สึกว่าสี header มันยังเป็นสีเหมือนกับ background เกินไปนะครับ ผมก็เอามาใส่ในเจ้าตัว box ตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืม import box มาจาก material ยู ไอ box ก็คือเป็น div ให้เรานะครับ ทีนี้ sx เหมือนเดิมครับ background เป็น black ละกัน โอเค ก็ดูดีขึ้นมาให้สีมันตัดกันนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำ modal ในการสร้าง form register ของเราเสร็จเรียบร้อย ที่เหลือก็จะเป็นการจัดการกับการรับส่งข้อมูลกับ เอ พี ไอ ต่างๆ แล้วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นในเรื่องของอนาคตนะครับจะเห็นว่า MUI เนี่ยใช้งานค่อนข้างง่ายเลยนะครับ เราแค่ install เจ้าตัว MUI มาใช่ไหม ซึ่งถ้าปกติใครใช้ React อยู่แล้วก็น่าจะ install กันเป็น แล้วก็ทำการ import component ที่เราอยากจะใช้มานะครับ ซึ่งเมื่อกี้ก็มีทั้ง button มีนู่นมีนี่มีนั่นก็ลองมาดูใน web ของเขาได้ว่ามันมีอะไรบ้าง เอาจริงๆก็แทบจะใช้งานจริงได้ทุกอย่างเลย เหลือแค่เราเอาไป import ใส่โปรเจกต์ของเราแค่นั้นเองเลย ซึ่งข้อดีของมันนะครับ อย่างที่เห็นเมื่อกี้มันประหยัดเวลาหลาย ๆ อย่างไปได้เยอะมาก ๆ เช่นการแบบทำ transition อย่างเจ้าตัว text field เมื่อกี้เนี่ยก็ไม่ต้องเสียเวลาเขียนเองนะครับ ถ้าเกิดอยากได้ transition แบบนั้น ซึ่งข้อเสียที่ผมพอจะมองเห็นนะครับ ก็คือเราอาจจะได้แบบว่า ยู ไอ ที่หน้าตาอาจจะไม่ตรงใจเราเท่าไหร่ อาจจะ custom ได้ไม่โดนใจมาก อาจจะเป็น trade off ที่ต้องแลกมานะครับ แต่ว่าในความใช้ง่ายแล้วเนี่ยผมว่าก็คุ้มค่าที่จะลองหรือว่ามาฝึกใช้ดูก็ไม่เสียหายอะไร สำหรับใครนะครับที่ลอง MUI แล้วเนี่ยก็อย่าลืมลองมาคอมเมนต์กันดูนะครับว่าชอบหรือว่าไม่ชอบตรงไหนก็ลองมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมนิว borntodev นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด sub กดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ